สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Ruang Lao Lao Ruang วันนี้เราจะพูดถึง หลวงปู่หงษ์ ห้ามพูดสี่คำนี้ เทวดาหนีหาย ชีวิตไม่รุ่งเรือง โอวาทธรรมคำสอน หลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญ หรือพระครูปราสาทพรหมคุณ แห่งสุสานทุ่งมน ในตำบลทุ่งมน อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ ที่ล้วนเปี่ยมไปด้วยความเมตตาและบารมี มีจริยาวัตรที่งดงาม จนมีลูกศิษย์มากมาย หลวงปู่หงษ์บอก ห้ามพูดสี่คำนี้ เทวดาหนีหาย ชีวิตไม่รุ่งเรือง หนึ่ง รักษาสัจจะ หลวงปู่ท่านเป็นบุคคลที่รักษาสัจจะมาก รักษาสัจจะ สัจจะนี้สำคัญมาก พูดอะไรแล้วต้องทำให้ได้ รับปากใครไว้ต้องพยายามต้องทำให้ได้ ถ้าทำไม่ได้ อย่าไปรับปากเขา เสียสัจจะเปล่าๆ ท่านว่าเสียสัจจะบ่อยๆ ใครก็ไม่อยากคบ ไม่มีคนไว้ใจ ทำอะไรก็จะไม่สำเร็จ เทวดาเขาจะไม่ช่วย สอง อย่าเป็นคนขี้บ่น หลวงปู่ท่านบอกว่า อย่าเป็นคนขี้บ่น ลำบาก ยาก ขี้เกียจ เหนื่อย หรือพร่ำบ่นอย่างไร ไร้สาระตามตัวเอง บ่นไปแล้ว ก็ไม่เห็นจะมีอะไรดีขึ้น บ่นไปบ่นมา ก็จะเป็นไปตามปาก เหนื่อยนักก็พักไป บ่นมากๆ คนยังไม่ชอบเลย หลวงปู่ท่านว่า เทวดาหนีจากหมด สาม อย่าเป็นคนตอแหลปลิ้นปล้อน อยู่กับเพื่อนกับฝูง ก็ต้องมีความจริงใจให้กัน อย่าเป็นคนตอแหล ปิ้นป้อน เอาดีใส่ตัวเอง เอาชั่วใส่คนอื่น ท่านว่าแบบนี้ เทวดาครูบาอาจารย์หนีหายหมด สุดท้ายต้องอยู่ตัวคนเดียว สี่ ให้มีความเมตตากรุณาต่อผู้อื่น คนเราเกิดมา ท่านว่าให้มีความเมตตากรุณาต่อบุคคลอื่น เหมือนเป็นพี่น้องเรา ถ้าอยากให้ใครจริงใจกับเรา เราต้องจริงใจกับเขาก่อน คนเราเกิดมาชาตินี้ ท่านว่าเพื่อสร้างความดีไว้ชาติหน้า พาหมู่คณะ ร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศล เราทำแบบไหนก็จะได้แบบนั้น ท่านว่าต้องรู้จักบอกกล่าวแนะนำสั่งสอนบุคคลอื่น ให้ตั้งใจทำความดีรักษาศีล แล้วต้องเป็นคนที่หัดรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นด้วย อย่าเอาแต่ตามใจหรือตามอารมณ์ของตัวเอง โดยคิดว่าตัวเอง เก่ง ฉลาด หรือดีเด่นเกินคนอื่น ให้หัดฟังคนอื่นเขาบ้าง และท่านว่าให้หัดสำรวจดูความบกพร่องของตนเองอยู่เป็นเนืองนิด เมื่อเห็นข้อผิดพลาด ก็ให้รีบแก้ไขเสีย ไม่ใช่ไปนั่งดูแต่ข้อเสียของคนอื่น แต่สิ่งที่สำคัญจะนำมาคิดตึกตองทุกวันเพื่อให้ตนเองนั้นเป็นคนดี ถึงทำไม่ได้หมด แต่ก็พยายามนั่งคิดพิจารณาบ่อยๆ จะได้เกิดปัญญาตาม ที่ท่านอุตส่าห์แนะนำสั่งสอน บอกกล่าวศิษยานุศิษย์ทุกท่าน ท่านใดที่เห็นว่าดีก็สามารถนำไปปฏิบัติได้ไม่มีลิขสิทธิ์ และในคลิปนี้หากมีเนื้อหาข้อมูลผิดพลาด ฝากคุณผู้ชมทุกท่าน คอมเมนต์ด้านล่างมาบอกกันด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Ruang Lao Lao Ruang เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ